ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับโยมพ่อทานะครับ พลบุพผาพร้อมด้วยญาติพี่น้องนะครับ ถวายบัฟฟาโลให้พระเดชพระคุณหลวงตานี่ตัวแม่นะครับนี่ ตัวแม่นะครับ และก็ลูกตัวที่หนึ่งนะครับนี่ ลูกสาวนะครับ และก็ลูกสาวตัวที่สองนะครับ ตัวสุดท้ายนี่เป็นลูกชายนะครับนี่ไม่รู้ชื่ออะไรบ้างนะนี่เนาะ บ่ได้ตั้งชื่อเลยบ่นี่ <laughs> ต้องถามทิดเบิ้มนะครับ ทิดเบิ้มค้าไม้นะครับนี่ ค่ำคูณนะครับ นี่ตัวสุดท้ายนี่เป็นตัวผู้นะครับนี่ สงสัยแม่สิม่านแล้วนี่เนาะ
มันได้ผสม
มันได้ผสม
ครับ
โอ้ตัวนี้มันที่สองปีเลยนี่แม่นบ่นี่
ได้ขึ้นแล้วล่ะมันอันนั้นแต่ว่า ยากยากพอกันนะก็เลยบ่ได้ผสมอยู่
โอ้นี่นะครับ ยังไม่ได้ผสมนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพให้ดูนะครับ
เอาเสื้อผสมบ่
อัน
ก็ได้ตัวจริงก็ได้
คันมีพ่อพันธุ์กับเบิด ซุมือนี่หลายไปหาสัตวแพทย์เขาโหลดมาสมให้ ตัวนี้สวยเลยนะครับนี่ ตัวแม่ด้านนี้สวยนะครับนี่ ผิวเหลืองสวยนะครับ หางยาวนะครับ ลักษณะดีนะครับนี่ <laughs> อยากจะไปถ่ายใกล้ๆอยู่แต่กลัวอนาคตนะให้ยาวนะครับนี่อันตรายนะครับ